สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พบกับรายการปากแจ๋วตามครูอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนเคยคิดไหมคะว่าเชื้อราเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเราได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เรามาบุกที่โรงเห็ดบ้านครูจุฬานะคะ อยู่ที่บ้านศรีบุญเรืองอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าของโรงเห็ดนะคะ ชื่อคุณแม่อะไรคะ
จุฬาเหวยไทยค่ะ
วันนี้นะคะ เราจะมาขอความรู้เกี่ยวกับเห็ดนะคะทำไมถึงเริ่มมาทำอาชีพนี้คะ
เพราะว่าเป็นอาชีพอิสระค่ะ เป็นอาชีพอิสระ เป็นอาชีพอิสระที่ เอ่อ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปทำงานไกลบ้านนะคะ ไม่ต้องไปทำงานไกลบ้าน สามารถทำงานอยู่ที่บ้านได้ แล้วก็ เป็นอาชีพที่รายได้พอเลี้ยงครอบครัวได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องแบบรีบร้อนนะคะ รีบร้อนแบบเร่งรีบกับการไปทำงานนอกบ้านค่ะ มีเวลาอยู่กับ เอ่อ ครอบครัวด้วยค่ะ ที่เลือกอาชีพนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปขอถามได้ไหมคะกรรมวิกรรมวิธีในการทำเห็ดเนี่ยทำยังไงเหรอคะ
อ๋อ เห็ดนี่นะคะ ทำจากขี้เลื่อยยางพาราค่ะ ขี้เลื่อยยางพาราเราเราก็จะมีอาหารของเห็ด เช่น พวกรามอ่อนนะคะ รามอ่อน พวก เอ่อ พวกส่วนผสมต่างๆ ที่เป็นอาหารของเห็ดนะคะ จะมีพวก เอ่อ ราม แล้วก็มีพวกไออะไรนะ พวกน้ำตาล พวกแป้งนะคะ มีพวกน้ำตาล พวกแป้งที่เรามาผสมกัน แล้วก็นำมาผสมกันแล้วเราก็จะเอาไปกรอก ไปกรอกแล้วก็เอามานึ่งที่ที่เตานะคะ นึ่งประมาณสามชั่วโมงนะคะ ถึงจะได้มาเอามาพักให้เย็นแล้วก็หยอดเชื้อ หยอดเชื้อแล้วก็ปิดฝา ปิดจุกอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาเรียงไว้ตรงนี้นะคะสำหรับเห็ดนางรมนะคะ อายุของก้อนของเห็ดก็จะบ่มเชื้ออยู่ประมาณสามสิบวัน แล้วเราก็จะไปเปิดดอกนะคะ วิธี
ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูโรงเรือนเห็ดกันนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็จะไปดูโรงเห็ดกันนะคะ ซึ่งเจ้าของฟาร์มเห็ดกำลังพาเราไปค่ะ เดินตามมาเร็ว go go
แล้วก็จะช่วงฤดูหนาวนี่มันก็จะเป็นแบบว่าลม ลมแรงเราก็จะทำที่กันลมให้นะคะ ที่กันลมให้เห็ดเพื่อให้เห็ดไม่ให้เห็ดดอกเห็ดแห้ง เป็นแห้งนะคะ เราก็จะเปิดออก อันนี้ก็คือถ้ามี เอ่อ แขกมาเยี่ยมชมนะคะ ที่ฟาร์มของเราเราก็จะเปิดให้ดูแบบนี้นะคะ ให้ดูแบบนี้ เพราะว่าเห็ดอ่ะเขาจะไม่ค่อยใช้เครื่องสำอาง เพราะว่า จะทำให้ เห็ดออกไม่ดีนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือเก็บไปแล้วนะคะ รอบหนึ่ง อันนี้รอให้มันโต
เราเรา เราเข้ามาดูกันนะคะ
ให้ดูแค่นี้ดูแค่นี้นะคะ อืม อ่ะเข้าไปถ่ายได้
นี่นะคะข้างใน
อืม
แล้ว
ออกไม่ดี
แล้วเห็ดเนี่ยสามารถไปประกอบอาหารอะไรได้บ้างคะ
เห็ดอันนี้นะต้มยำ พวกผัด พวกผัด พวกต้มยำ พวกนึ่ง พวกไอ้บางคนเขาก็จะไปทำก้อยเห็ดนะคะภาษาอีสานเขาเรียกก้อยเห็ด
อ๋อ
อืม แล้วก็เห็ดสามรสนะคะ ถ้าคนชอบแนวแบบกรุบกรอบ มากินแบบนี้นะ ทำเป็นเห็ดสามรสได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่จุฬาเหวยไทยนะคะ ที่มาให้ความรู้พวกเรา ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะคือ เห็ดสามรสที่คุณครูจุฬา แนะนำมานะคะครูจุฬาอร่อยไหมดูนะคะก็คือแบบนี้อร่อย มาเจอกันได้ที่ ครอบครัวตัวอย่างครอบครัวตัวอย่างตรงนู้นนะคะครอบครัวตัวอย่างแต่มันดูมันยกลกนิดนึงตรงนั้นอะว่าก็มีแต่
ลาก่อนนะครับ
ผมมาบ้านของฉัน
บ๊ายบายบ๊ายบายเลยบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้องบ๊า
อุ้ย บ๊ายบาย
ยบาย